ผม Morris lambretta นะครับ วันที่ 10 เมษายน 2554 เรามีนัดกันกับงานสองล้อไทยช่วยเพื่อนผู้ประสบภัยชาวญี่ปุ่นนะครับ สถานที่นะครับกรมประชาสัมพันธ์ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ พบกันตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ กิจกรรมหลากหลายในงานนะครับ ดนตรีการละเล่น การประมูลอะไหล่รถของแต่ละค่ายนะครับ แล้วก็เรารับเชิญดาราที่ขี่ ยานยนต์สองล้อมาร่วมงานกับเราหลายท่านนะครับ ซึ่งรายละเอียดติดตามได้ใน Facebook นะครับ ใช้ชื่องานว่า Thailand 2 wheels Charity to Japan นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ใครมีของที่จะส่งมาร่วมประมูลนะครับ ยินดีเลยนะครับ ติดต่อผมได้ตลอดเวลาครับ ตามเบอร์มือถือข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ